อีดิลฟิฏร์ ฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ของพี่น้องมุสลิม หลังจากการถือศีลอด ตลอดหนึ่งเดือน นี่เป็นวันเฉลิมฉลอง ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก และนี่คือสิ่งที่พี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่ จะทำในวันอีดิลฟิฏร์ ชาวมุสลิมจะไปทำการละหมาดอีด เป็นพิธีที่สำคัญ ในการเริ่มต้นวันแห่งการเฉลิมฉลอง การบริจาคให้กับผู้ยากไร้ ชาวมุสลิม จะต้องชำระซะกาตอัลฟิตรเพื่อให้พวกเขาสามารถร่วมเฉลิมฉลองได้ การเยี่ยมเยียนครอบครัวและเพื่อน เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัว จะรวมตัวกัน และไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และคนรู้จัก เพื่อแสดงความยินดี และให้คำอวยพร การทานอาหารพิเศษ ชาวมุสลิม มักจะเตรียมอาหารพิเศษสำหรับวันอีดิลฟิฏร์ ทานอาหารร่วมกัน และแจกจ่ายอาหารให้กับเพื่อนบ้าน การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสวยงาม ผู้คนแต่งตัวสวยงาม เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ โดยการใส่เสื้อผ้าใหม่ หรือเสื้อผ้าที่ดีที่สุดของตัวเอง การเยี่ยมเยียนสุสาน จะทำให้เราระลึกถึงชีวิตหลังความตาย และปฏิบัติตัวที่ดีในโลกนี้ แน่นอน การจากไปของรอมฎอน อาจจะทำให้เรารู้สึกเศร้า เพราะผลบุญที่ทวีคูณจะหมดไป ประตูสวรรค์จะถูกปิด ประตูนรกจะถูกเปิด และชัยฏอนจะกลับมามีเรี่ยวแรงอีกครั้ง ขอให้พี่น้องมุสลิมทุกคน อยู่จนถึงเดือนรอมฎอนถัดไป และอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ตลอดไป คอมเมนต์อามีน เพื่อให้กำลังใจเรา ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ